นะครับผมเมออนะครับตอนวันนี้จะเป็นคลิปการรักษาที่ยุงโดนยุงสวนซัตว์ส่วนสัตว์ตอนนี้เป็นคเลือปออกตายแล้วเพราะยุงเยอะมากดูครับดูกันผมครับดูจัดการสอนอยุงนะขออนุาจัดการสอนอยุงนะครับรถนี้ยุงเยอะกวนแน่จอดไม่นานแล้วรถคันนี้กลับไปได้เป็นมคเลือปออกอ่ะวิ้ย์เพื่อนเอา

เราออมาเป็นหมีควายใช่ไหมอ๋อเป็นหมีควายคือหมีผสมกระเรายหรออ๋อน่่อุ้ยเต็มเลยคือมันเป็นแบบสายบันให้บีบไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกินมันกินไม้มันกินเฮ้ยตัวใหญ่ยังโอ้่โเดียไปฝ่าย เราก็ให้หมดเลยสี่ห้าตัวเลยให้มันจริงที่มันจริงพี่ชิคมนน <c oughs> าไหนไม่เกินคารุนซัดเอ้ยน้องลูกไม่ให้จับไปเนี่ยมันจะกลัวไหมไม่ให้จับไปเอาจะเป็นขี้ตัวหนักเลยอ๋อเรียกอุ๊มันกลัแล้ววะอันนี้ไม่ใช่บุพเพคาเราไม่เจอเหรอวะแม่งดึงหัวละวไปอยู่กับผู้ปกครองเขาอันนะ เออพงหาเพิ่นไม่เจอพงหาเพิ่นไม่เจอหนี่ยมันเดือยพงหาเพื่อนไม่เจออ่ะดัเคอรมฮายคิสคือมันจะมองเห็นหมดเลยอันนี้คือเาเอามาเฮ้ยองเก่งจังเฮ้ยมาเบาหอลิงมันไม่อยากให้มึงไปอ่ะสนเออลิงที่ถึอมึงอ่ะมึงจไปสนเฮ้ตัวเนี่ยเสียเสียหรเสือสมิงเสือสมิงเฮ้ยใช่ะแม่จึงเอามือเข้าไปนะนไม่กัดลเข้าไปดู อันนี้คือเขาสตาร์ไว้นี่ไงใช่นี่ของจริงนะสตาร์ไว้ก็วไม่ก็มีคนยื่นหัวเข้าไปอ๋อแบบยื่นหัวเข้าไปไม่ได้ไงเขาเลยตัดเคียวอ๋อเออตัวตัววิเอาแล้วมันก็เป็นลูกแมวตัวหนึ่งอ่ะตือตือทำงานทำงานเออใช่้้มันจะมาทุบกระจกไหมะมังค์คีตื่นมาทำงานหน่อยเจ้เจ้มึงหาก้อนหินดิเราย่าย่ายายาพิเรนพิเรน กูอยู่ตรงนี้ไแต่เขาก็มารับเฮ้ยมึงสบายเกินพี้อ้นอนแล้วเย็นะองแ้ัเฮ้ยกูอยู่ตรงนี้ไไอ้ยี่ชี้อทุคนไหนอะเย็นไปวิ่งไปวิ่เย็นแม่ทำิ่หอวิ่งว่ะเอา จบแล้วเหรอไม่ <c oughs> คันกินอ่ะนี่ครับมามาเมนี่ฮะอะไรเจ๊เจเฮ้ยเฮ้ยทำหน้าทำหน้าแบบเฮ <มา S 2> ้ย ชูเอวชูเอวไอช่วงชูเอวชูเอวเพราะั้นครับผมเจอบูโนมาบูโนมาหันมาหน่อยดิบูโนมาหันมาหน่อยจะหันมามาจากไหนมาที้ถึงเท่านั้นก่อนแก่นครับมาทำอะไรมาเดินเล่นมากินข้าวด้วยเลย เช่นแอกดีเช่นแอกดีแอคดีเชนแอกเลยเชนหันมาแอกเลยให้เป็นไงตอนนี้เราเดินซื้อทังเสืมนะครับกลับโรงเรียนแล้วเยย I have stereo Before you your it You're listening close We have our thoughts in every note oh, oh. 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 Come on. Make me your radio Turn me up when you feel low This melody was meant for you So sing along to my stereo